สวัสดีนะครับท่านผู้ชม วันนี้จะมาเล่นเกม Among Us นะครับ พอดีมันอัปเดตนะครับ แต่ว่าไม่สามารถเปลี่ยนชื่อได้ด้วยนะครับ โอเค มาแล้ว โอ้โหเร่งความเร็วทำไมขนาดนั้น ห้องนี้เข้าไหม ไม่เข้า อุ้ยทำไมมันไวจังวะ เออ มันไวอะ ชาร์จแบตก่อน อ่ะ ไม่ทัน เอ้า มันเป็นอะไรเนี่ย เออ มาแล้ว มาแล้ว ฮือเข้าแล้ว เข้าแล้ว เข้าเลยฮือ เอ๊ะทำไมมันดำอย่างนี้อ่ะ เออ หรือว่า มันอาจจะเกินไปหรือเปล่า หรือว่าเน็ตมันไม่ดี มาแล้ว ใครเป็น impostor โอเค แล้วเป็นทำ quest เดี๋ยวก่อน ฮึบนี่ โอ้เดี๋ยวก่อน อ้าว ใครตาย ใคร ใคร เออหรือว่า ไหนไหนนะเมื่อกี้ โอเคเอาละ โอเค รอช้าไปนิดหน่อย เออ โอเค อ้าว อ่ะโอเคค่ะสำหรับที่นี้ครับอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยครับขอบคุณด้วยนะ